ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง By ครูโดมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะกลับยโสกันแต่ว่า มีเจ้าถิ่น ผู้รับเหมาเจ้าใหญ่นะครับ อยู่ด้านหน้าของเรา คือฝนนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะผ่านฝนไปได้หรือเปล่า ดูจากสภาพท้อง เกมนะครับผมฝนตกนะครับ โอ้โหได้เข้ามาแอบ เข้ามาในซอยนะครับฝนตกหนักมาก ขอพักคลิปไว้ก่อนนะครับผม ก็ติดฝนนะครับตั้งแต่สุรินทร์ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ เข้าไปต่อกันเลยดีกว่า Let's go ก็ฝนตกตลอดทางเลยนะครับ ดูจากสภาพมือนะครับ มันจะมัวนิดนึงนะครับ ฝนก็ตกตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาจนถึงจังหวัดยโสธรเลยนะครับตกแรงมาก ก็แวะหลบฝน เกือบสามสิบนาทีนะครับแวะตั้งแต่ตอนเที่ยงกว่า ตอนนี้ก็บ่ สองห้าสิบแล้วนะครับ ก็ถึงเขตจังหวัดยโส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
I know you think she's sweet as candy. I know you wanna be with her. But Josie got a reputation, a scratch behind that purr. She's got her little game perfected. She'll let you think you have control. And then one day when you least expect it, she'll steal away your soul.
ฝนตกแรงมาก อาจอแม่น้ำชีให้ดูนะครับ
It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan.
เรากำลังจะข้ามแม่น้ำ ชีนะครับ
You think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand.
ดูว่ามีน้ำ น้ำ
I know you're not to blame, and there's no shame in falling for her siren. But while you're still a man, you better get out while you can. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like some kind of modern man, but Josie has the upper hand. You may think you're being clever like a modern man,
ก็ดู จากสภาพรถนะครับ
Josie has
ไม่รู้ว่าจะอะไรเป็นไปได้ไหมนะครับ อ้าวถึงแล้วนะครับจังหวัดยโสธร มีพญาปานพญาแถนครับเดี๋ยว อี พีหน้า จะพาไปชมนะครับ วิมานพญาแถน ก็กำลังทำถนนใหม่นะครับ เอาก็ฝากติดตามชม YouTube By ครูโดมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ กลับบ้าน สวัสดีครับ